Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ดูมีที่นั่งแน่นอน
เรามาที่อำเภอพะยืนนะครับ เรียกเป็นหนึ่ง
แก่นเนื้อเฟสติวัลครั้งที่1
โอ้โหแก่นเนื้อเฟสติวัลครั้งที่1นะครับ ที่อำเภอพะยืนนะครับ
งานสำหรับคนที่รักเนื้อ
คนที่ชอบกินฟรี
หาที่จอด ข้างในได้เลยไหม
นี่บริ
มันเต็มแล้วใช่ไหมพี่
ไม่เบียร์เต็มไหม
เขามีขาย
เอานี่ไง เอานี่ไม่เอาไม่ใส่น้ำแข็งอ่ะ เนี่ย
เต็มแล้ว
เอาไปใส่รถคันโน้นเนี่ย มันคือเป็นลีโอไม่ได้กินได้บ่ล่ะ
กินเมื่อไหร่ก็ดื่มเหรอ
รถส่วนมากจะมาจากกรุงเทพทั้งนั้นเลยนะครับ สถานที่จัดงานที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น เรามาด้วยกัน6ชีวิตด้วยกัน นะครับบริเวณงานนะครับ แก่นบีฟเฟสติวัลครั้งที่1นะครับ นี่เราลงทะเบียน จุดลงทะเบียน
ช่องว่าง ไม่ได้ทำหรอกน่าจะใกล้ๆกัน
ให้
พี่ชอน รบกวนพี่ชอนเลยครับ
ไม่ลงพร้อมๆกัน
ผมนึกว่าพี่พินไปแล้ว
นี่วากินแดงนะครับ อันนี้วากินดำที่ไหนนี่ นะครับวันนี้ก็มีการจัด โปรโมชั่น
มันละลายเลยครับ ละเอียดเลย
อ๋อต้องรอให้มันแห้งก่อนใช่ไหมให้มันละลายก่อน
ใช่ครับผม
แค่แข็งไง เสร็จไปแล้วอ่ะเรียบร้อยยัง
ครบหมดแล้ว
เฮ้ย อ้าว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 ไม่งาว นักเลงนี่ว่านี่ <laughs> นี่ นั่น อ๋อเขาต้องเล่น ถ้าปล่อยโอ้ย อ้าวแล้ว อ้าว เป็นไง เขาบอกงุนงิดงุนงิดนั่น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  เดี๋ยวเราเดินดูรอบบริเวณงานก่อนนะครับ อ๋อห้องน้ำด้านหลังก็มี ด้านหลังก็มีห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดู สถานที่ จัดงานนะครับนี่
I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through.
ล้างรถ ฮะ รูปมันดิ เยี่ยม ขี่ม้าไปทำอะไร
ไอ้เถ้าแก่บอกให้ขี่มาให้นี่นะครับผมไม่รู้ครับเพราะว่าจีอานก็ขี่มาตรงนี้ครับ
อะไร อ๋อ
มาจากบ้านต้น
โอ
ลัดทุ่งมาครับ6
้
โมงก็กลับแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ขี่มาโชว์ขี่มาโชว์หน่อย
ขี่ไหมครับ
เอามาแบบไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวตกมาแล้วก็ไม่ไหวเลย
ที่มาในงานวันนี้เราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าวัวตัวเล็กๆขาสั้นๆตัวเตี้ยๆเนี่ยจะสามารถเป็นวัวเนื้อได้ด้วย เพราะด้วยความเข้าใจว่าวัวต้องตัวใหญ่ขาใหญ่ตัวใหญ่ body ใหญ่จะได้เนื้อเยอะนะครับ ปรากฏว่าก็จะมีอยู่ ก็จะมีอยู่
ตัน ตัวตันๆนี่แหละ
ตัวต่างๆเล็กๆ
นี่มาถึงนะครับอาจจะเห็นกองทัพของเพื่อนๆกำลังเดินอยู่นะครับกำลังทำฟาร์มทัวร์อยู่นะครับสามารถวิ่งเข้าไปแจมได้เลยนะฮะ รับความรู้จากทางหมอกล้องนะฮะเจ้าของฟาร์ม
ตอนนี้ก็แปลว่าเราเดินมาถึงครึ่งทางของการทำฟาร์มทัวร์แล้วนะครับ ซึ่งฟาร์มทัวร์ก็เป็นฟาร์มสไตล์เกาหลี การบริหารจัดการเป็นยังไง
เป็นคอกสไตล์เกาหลี
คอกสไตล์เกาหลีนะครับ ก็จะได้รู้วิธีการบริหารจัดการว่าเขาจัดการยังไงให้อาหารยังไง จะกำจัดมูลสัตว์ยังไงนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกในการทำงานด้วยก็
ส่วนที่อร่อยที่สุดนะฮะจากลูกพี่ผมคนหนึ่งนะแกเคยกล่าวเอาไว้
นะครับเวลานี้ทุ่ม 15 นะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะ นี่สัปดาห์แรกของ ปีนะที่เราได้กลับมาพบกับทุกท่านนะครับ
ฟาร์มนะฮะ
3 ล้านบาทเฉพาะโรงเรือน
มีกองฟางนะฮะอยู่ทาง
3 ล้านบาท
ข้างๆวัวหันนะครับสามารถไปยกมานั่งได้นะฮะแล้ว
แล้วโรงเรือนเขาเนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่า
อ๋อ
ก็ถ้าท่านไหน
ไอ้ข้อยาวเขาเนี่ย
ไม่สะดวกยกนะฮะ
สามารถพับเปิดได้ทุกด้าน
แจ้งน้องเสื้อสีส้มได้นะครับเดี๋ยวน้องช่วยยก
พอเปิดปุ๊บสามารถดันขี้วัว ได้หมด
ครับผม
จะดันขี้วัวแถวบนปุ๊บ
ชิ้นที่ถืออยู่นี้ไม่น่ากว่า 10,000แล้วก็ตรงนี้เป็นบูธ
ล็อกล็อกล็อก แล้วรถ
ขอบคุณอาร์ตก่อนขอบคุณอาร์ตนะครับ
ขอบคุณมากอาร์ตครับขอบคุณมากอาร์ตมากครับผม
ตรงนี้เป็นบูธเครื่องดื่มนะฮะก็มีโค้ก น้ำแดงน้ำเปล่า
มาได้ใครที่ไม่อยากกินแอลกอฮอล์นะครับ
ส้มตำด้วย
ก็มี เครื่องดื่มมา แล้วก็มีส้มตำด้วยนะครับ
อันนี้อะไรอะครับ ไก่จอ โอเคมีไก่จอด้วยนะฮะ
อันนี้มะม่วง
ซึ่งไก่ก็เป็นผลผลิตจากฟาร์มเรานะฮะ
อ่ะฮะ
ไม่ใช่ ไก่
ดีแล้วก็พี่ๆทุกท่านทั้งที่มาจากขอนแก่นหรือว่ามาจากต่างจังหวัดครับแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราไม่ว่าจะเป็นแพรวาฟาร์มพี่ยักษ์สมาคมไทยแบงกัสไร่ต้งมนลงลาบท่าพระ แก่นเนื้อของผมอันนี้แล้วก็ TK Genetic แล้วก็ขอนแก่นบีฟ หอการค้าอสคแล้วก็อานนท์ฟาร์มครับที่ว่าให้ความสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้ครับก็ในกิจกรรมครั้งนี้ ผมก็ รู้สึก ค่อนข้างดีใจนะตอนแรกประมาณสัก 4 โมงนี่ผมก็ใจแป้วเลยว่าเฮ้ย จะมีคนมาไหมเนี่ยแบบมันไม่มีคนเลยแล้วก็อากาศมันก็ค่อนข้างร้อน จริงๆต้อง คือจริงๆตอนแรกขอเสียงหน่อยครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดก็ คือน้องเขาไปโพสต์ในกลุ่มผมก็ไม่รู้นะเขาบอกว่า อยากจะเชิญพี่ๆชาวขอนแก่นมานั่งกิน เนื้อเรามีเนื้อให้กินฟรีที่หน้าฟาร์มด้านหน้าตรงนู้นประมาณสัก10 โต๊ะ ประมาณสักคนมาสัก20 คนแล้วก็เราก็เล่นดนตรีสดกันกินเบียร์กินอะไรกัน meeting ขอแบบได้รู้จักกันแต่ว่าผมไม่คิดเลยว่า คนจะมาเยอะขนาดนี้ก็แรกตอนแรกบอกตรงๆเลยว่าช็อกตกใจบอกเฮ้ยไอ้ชี้อาร์ตมึงถามก่อนไหมเนี่ยมึงโพสอะไรไป เราก็เฮ้ยตกใจเราก็คือผมอ่ะนี่คือครั้งแรกเลยผมไม่เคยจัดกิจกรรมอะไรที่เป็น นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่เคยจัดกิจกรรมอะไรที่แบบ จัดงานที่ค่อนข้าง ใหญ่ขนาดนี้นะก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ตกใจเหมือนกัน ก็ถือว่าการจัดในครั้ง
เรียกว่า boning knife มันจะมีความ flexible ตรงนี้ เพื่อเอาไว้แกะพวกซอกกระดูกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพี่โต้ยเขาก็จะช่วยตัดกับผมไปเรื่อยๆ
คือหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเชฟหรือ
แล้วเรา
butcher เขามีดเยอะจัง
ใช่ใช่
แต่ละอันมันมีเหตุผลของมัน
มีเหตุผลของมันแล้วก็เหมือน คนเล่นรถอ่ะ แบบ มันก็บ้าคลั่งกันเลยอ่ะ
โอเคโอเค มึงมีกูต้องมีอย่างงี้ใช่ไหม
เอาเหมือนแบบว่าของแต่งอ่ะ
เอาของก็ต้องมีแหละฮะ
ใช่ แล้วอย่างนี้ก็เรียกว่าคิวโตก็จะเป็นมีดเชฟทั่วไปครับ แต่ว่ามันเป็นมีดที่ผมค่อนข้างถนัดมือ ผมก็เลยชอบเอามาใช้ในงานพวกนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการใช้มีดก็ไม่ถูกมีผิดใช่ไหมอยู่
ครับ
ที่ความถนัดของแต่ละท่านในการแล่ใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับ พอจะมีทีมงานพอจะมีถุงขยะไหมครับ
ทีมงานขอถุงขยะหน่อยครับ
ตอนนี้พี่ต้อยกำลังแกะพวกชิ้นส่วนที่เป็น skin ของมันที่จะเป็นเศษนะครับ เป็นเศษเป็นอะไรที่มันเหนียวเหนียวเป็นอะไรที่เราไม่ได้เอามาทำเป็นเนื้อหลักๆนะครับ
ผมขอถามได้ไหมสมมุติว่า
ครับ
ในฐานะ butcher ครับมีส่วนไหนไหมที่แบบหมูโคตรอร่อยเลยแต่คนไม่ค่อยกินกันแล้ว butcher เก็บกันมากินกันเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆแล้ว story พวกนั้นเฉลยแล้วอย่าไปบอกใครนะหมูกล้องเต็มเลย
ไม่มีใครได้ยินเหรอครับตรงนี้ ไม่มีใครได้ยินครับ
butcher ขายหมดครับ
อ๋อ
แต่ไอตัวที่บอก butcher secret เก็บไว้กินเองอะไรพวกนั้นน่ะมันขายไม่ค่อยออก เราก็เลยบอกว่าเอ้ยแม่งตัวนี้เจ๋ง secret เก็บไว้กินเอง
อ๋อ add story เข้าไปซะ
แต่ไม่ได้จากร้านผมนะผมไม่เคยพูดอะไรแบบนั้น
โอเคโอเค เมื่อกี้กล้องจับไว้ประมาณ300ตัวครับ
ตอนนี้ พี่โต้ยเนี่ยกำลังจะเลาะกระดูกออกนะครับ สันคอจะเป็นเนื้อที่อยู่ตรงเป็นเนื้อสันชุดแรกที่อยู่ตรงคอตรงหลังนะครับ เนื้อสันก็คือเนื้อที่อยู่แนวหลังทั้งหมด ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อสันชุดแรกอย่างนอกจะอยู่นี้ครับพี่โต้ยโทษนะครับ นี่คือหนอกนะครับหนอกก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า hump นะครับ ก็คือมันจะอยู่ตรงข้างบนวัวทั้งหมดไอ้ตรงที่มันนูนๆของวัวครับนะฮะ ถ้าสังเกตถ้าใครไปเดินดูฟาร์มวากิวแท้ๆอาจจะหรือแองกัสเนี่ยอาจจะมีส่วนเนี้ย เรียบไปหมดอาจจะไม่เห็น แต่ถ้าเป็นพวกวัวบราหมันที่โชว์อยู่นะครับหนอกก็จะใหญ่นะครับแต่ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับ มันมีแต่ว่ามันอาจจะเล็กครับ ไม่ทราบว่า วัวตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องถาม แองกัสหรือเปล่า
หมออาร์ตไปไหนครับหมออาร์ต ผมว่าน่าจะแองกัสนะครับ ก็สำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับว่าข้างหน้าเขามุงอะไรกันนะครับ เขามุงดูการแล่เนื้อนะครับลองมาดูได้ครับ
ตัวนี้นะครับถ้าได้ชิ้นส่วนตรงนี้มาปกติแล้วมันจะเป็น red meat ก็เป็นเนื้อแดงก็จะไปอยู่ในเศษ ตัวเนี้ยถ้าอยู่ในช่วงซากอันเนี้ยเป็นซากขาหน้าอยู่
นะครับส่วน
Short rib
ก็จะครับผม
ไอ้เอากันไหนไปไหนเอากันไหน
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเขียงเราไปไหนอ๋อไม่มีครับวันนี้
เดี๋ยวเรา จะ
เป็นการอยู่แบบลูกทุ่งนิดนึง
ซอยจุกันนะครับ
ใช่
ไม่มาช่วยยังรอกินอีกเหรอ
นี่มีซอยจุนี่ครับเนื้อสดๆ
country หน่อยนะครับวันนี้
ก็ไม่ต้องห่วงครับท่านแค่ย่างให้มันร้อนๆครับทุกอย่างก็จะโอเคเอง
นี่นะครับ นี่เนื้อสดๆเลยนะครับ
แต่ถ้าไม่อยากร้อนก็มีซอยจุแบบญี่ปุ่น
ซอยจุซอยจุ
จุเจแปนครับผม
หมดแล้วใช่ไหม
จุเจแปนนี่เห็นไหม
ผมว่าน่าจะใกล้แล้วครับเมื่อกี้แกประกาศว่าเหลือ 20
ต้องมาลองดูครับ
เดี๋ยวเราไปลองซอยจุกันนะครับ
เสร็จเนาะ
ว่าจะอร่อยขนาดไหนนี่ดูมือเชฟ
เดี๋ยวก็ยังจะมีจากร้านพี่เบนไม่แน่ใจว่าโรงลาบท่าพระมีซอยจูได้ไหมนะ
นี่ครับ
น่าจะแต่แล้วน่าจะเป็นเรื่องก้อยเสือขั้วเดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บหนึ่งครับผม
เนื้อแน่นๆ
ซึ่งตอนนี้ร้านอาหารกำลังทยอยมากันนะครับก็น่าจะมีหล่อเลี้ยงพวกเราไปัได้ทั้งคืน
ขอบคุณมากคร บ
ถูกต้อง
นี่จากมุมนั้นเป็นอะไรนะเนื้อย่างเนื้อย่าง
เสือย่าง
เขาเรียกเสือร้องไห้
เนื้อมะพร้าว
เนื้อมะพร้าว ตรงนี้เป็นลงลาบท่าพระ
วันนี้อาจจะมีความข้อจำกัดในเรื่องของเนื้อมันแข็งนะฮะอาจจะไม่พริ้วเท่าที่ควรจะเป็น
เนื้อของทางฟาร์ม
แรง
เขาจะมีนี่ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะละลายเนื้อเป็น3 วัน
โอ้
กลางแดดแดดเดียวเลยทีเดียว
แต่ฤดูหนาวของขอนแก่นไม่เหมือนแหละฤดูร้อนของขอนแก่นหรอกครับ
ตอนนี้เราเข้าคิวนะครับ
อ๋อมากิน <laughs> ครับครับครับ นี่ครับ ครับผม
นี่
กินแห่
ผักกาดหินผักกาดหิน
เสียดัง
เป็นเหลือง
ปลูกเองทีหลัง ขยับนะ
แกะมือเลย
จัดไปฮะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
300 กรัม
ประมาณ1 นิ้วได้นะครับ
ผมกับเปรี้ยวนะครับ
ค่ะไอ้ที่จะใส่ต้นหอมจะเป็นเปรี้ยวนะคะ
ครับ
ไม่แน่ใจก็ชิมดูค่ะ
ได้ อันนี้ก็เป็นเนื้อ ปื๊บๆเลยนะครับ ครับ
ลูกมะพร้าว
ตอนนี้เป็น
อันนี้จะเป็นซอยจุนะคะ
เป็นซอยจุครับ
แน่นอน
ขอจุกระย่างหน่อยนิดนึง
ครับครับครับ
อันนี้เป็นเนื้อลูกมะพร้าว
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มไหม
อัน นี้จะเป็นเนื้อซอยจุค่ะ
ในส่วนลูกมะพร้าว เป็นเนื้อลูกมะพร้าวครับผม
ซอยจุเนี่ยเราใช้วาซาบิเข้าไป
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ
อ๋อ
ค่ะ จะเป็นชื่อซอยจุเป็น ซอยจุวาซาบินะคะ
กับเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องลองดูนะคะ
อ๋อครับ
ประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่ม พวก waste พวกนี้ถือว่าเป็น waste ไหมครับ ต้องใช้คำนี้ว่าเป็น waste หรือเปล่า
ไปแล้วเห็นเลยดังผมไม่เคยแวะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ
เดี๋ยววาซาบิขอไป
เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า ฉันมองไม่ชัด กลัวเธอจะเห็นกลัวเธอจะยิ้มและทักทายและเธอก็จะรู้ ไปแล้ว
มีบริการสำหรับเชฟจอยกับเชฟแอนซึ่ง สามารถไปรับอาหารได้ แต่ก็ คือ วันนี้ก็รู้สึกว่า ค่อนข้างดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เรียกอะไร ไม่คิดนะว่า มันจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ จากที่เรา คือบอกตรงเลยผมไม่เคยจัดงานมาก่อน ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับที่นี่มาก ก็ขอบคุณทุกฝ่ายทุกท่านไม่ว่าจะมาจากขอนแก่นไม่ว่าจะมาจากกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ซึ่งผมรู้ว่าทุกท่านคือเป็นคนที่ชอบ เนื้อจริงๆนะทางเราก็ ค่อนข้างเรียกว่าผมเหนื่อยมา 2-3 อาทิตย์แล้วในการจัดงานเพราะว่า
มันจะแพงแค่ไหนผมก็มา
ขอพูดตรงๆเลยที่เนี่ยเราทำกันเองแล้วก็กลางวันอ่ะมันอากาศมันร้อนมากที่นี่คืออากาศ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?